สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโร ลาภะลาภา ภะวันตุเม ข้าพเจ้าขอน้อม กราบสักการะบูชา ไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพี้ที่ศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ข้าพเจ้า จะทำพิธีขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดจากไอ้ไข่ ขอบุญบารมีแห่งดวงวิญญาณทิพย์กายทิพย์ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรดเมตตา ประทานพรบันดาลโชคลาภบรรดาเลขเด็ดให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคงวดหน้าวันที่ สิบหก สิงหาคม ที่จะถึงนี้ ขอบุญบารมีไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพี้ที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีดวงจิตดวงญาณทิพย์กายทิพย์ไอ้ไข่วัดเจดีย์นครศรีธรรมราชที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรดเมตตาดลบันดาลโชคลาภบรรดาเลขเด็ด ให้กับลูกหลานด้วยเถิดและขออนุญาตนำเลขเด็ดของท่าน ไปแบ่งปันบอกบุญให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ของลูกให้มีโชคมีลาภด้วยกัน พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมและติดตามอยู่ในขณะนี้ที่ยังติดตาม ช่องมหา Channel ยังไม่หนีหายไปไหนยังติดตามเป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่ถาวรอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ของลูกทุกคนที่เข้ามารับชมเลขเด็ดไอ้ไข่จงมีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์กับเลขเด็ดไอ้ไข่ด้วยกันด้วยเถิดงวดหน้าประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้ขอให้โชคดีทุกคนด้วยเถิดสมปรารถนาลูกจะซื้อน้ำแดงมาให้กินนะ ซื้อสิ่งของมาถวายให้กินให้อิ่มหนำสำราญเลยเมตตาลูกหลานด้วยเถิด ให้มีโชคร่วมกันกับ เอฟ ซี ทุกคนเลยที่เข้ามา ติดตามลูกอยู่ในขณะนี้ ยังไม่หนีหายไปไหนยังเป็นแฟนพันธุ์แท้ยังเป็น เอฟ ซี ตลอดไปก็ขอให้ เอฟ ซี ของลูกทุกคนมีโชคร่วมกันทุกคนเลยสาธุสาธุ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมหา Chanel ทุกท่านครับ วันนี้ผมได้ทำพิธีขอโชคลาภไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพี้เอามาฝากอีกหนึ่งคลิปครับ หลังจากพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านคอมเมนต์ทักแชท inbox ข้อความมาหาช่องมหา Channel ว่าอยากจะได้เลขเด็ดไอ้ไข่เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคงวดหน้าวันที่ สิบหก สิงหาคม คือพรุ่งนี้ครับ วันที่ผมขอโชคขอลาภไอ้ไข่ในวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคมครับพี่น้องพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก เป็นวันหวยออกครับก็เลยจัดให้พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตามคำขอครับ ผิดถูกคงจะไม่ว่ากันนะครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถูกใจท่านใดก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ไม่ถูกใจท่านใดก็ปล่อยผ่านได้ครับ ไม่ว่ากันครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามครับพี่น้อง ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะทำแค่สองคลิปครับ คลิปแรกก็ไปขอหลวงพ่อโบสถ์ร้างหนึ่งคลิป คลิปที่สองก็ไปขอหลวงพ่อบ้านแหลมอีกหนึ่งคลิป คลิปนี้เป็นคลิปที่สามครับ งวดนี้ทำแค่สามคลิปครับ ตั้งใจจะทำแค่สองคลิป บังเอิญพี่น้อง เอฟ ซี เรียกร้องกันเข้ามาครับ อยากจะได้เลขเด็ดไอ้ไข่ครับ ช่องมหา Channel ก็เลยจัดให้ตามคำขอครับ ไม่อยากจะขัดใจพี่น้อง เอฟ ซี ครับ หลังจากหลายๆเดือนที่ผ่านมา ไม่ค่อยได้มีเวลาไปหาโชคหาลาภมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงผมพักเบรกครับพี่น้อง ยังไม่มีรายการถ่ายทำ YouTube งานบุญงานบุญรถแห่ครับ ก็เลยมีเวลา เลยมาเอาใจพี่น้อง เอฟ ซี สายมูกันบ้างครับ มีเวลาครับพี่น้องก็เลยจัดให้ตามคำขอครับ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สายมูหรือสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่าน ที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การลงทุนย่อมมีการเสี่ยงครับพี่น้อง ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกอะไรครับ ท่านก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ครับ ก็เลยต้องทำพิธีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ งวดนี้ทำสามคลิปแล้วครับ พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงชอบคลิปไหน ชอบสายไหน ชอบสายพระหรือสายไอ้ไข่ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ไม่แน่ครับพี่น้องทั้งสามคลิปนี้ อาจจะเข้าสักคลิปนึงก็ยังดีครับพี่น้อง ช่องมหา Channel ก็อยากจะให้พี่น้อง เอฟ ซี สายมูหรือสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโชคร่วมกันครับ ก็สาะแสวงหาเลขเด็ดมาฝากอยู่เป็นประจำครับ ตอนแรกตั้งใจจะทำแค่คลิปเดียว บังเอิญพี่น้อง เอฟ ซี เรียกร้องกันเข้ามาครับ ก็เลยจัดให้สามคลิปแล้วครับพี่น้อง ก็ไปขอพระวัดโบสถ์ร้าง หรือหลวงพ่ออู่ทองวัดล้าง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีครับ คลิปแรก บังเอิญผมไม่มีจังหวะ ไม่สะดวกในการตั้งกล้องครับพี่น้องคนเยอะมากครับ คลิปแรก ก็เลยเขย่าเซียมซีขอครับ กลัวพี่น้องจะไม่มั่นใจ เพราะว่าไม่ได้ตั้งกล้องให้รับชม ก็เลยไปทำพิธีขอหลวงพ่อบ้านแหลม วัดกำแพงบางจาก แถวภาษีเจริญให้อีกหนึ่งคลิป ตั้งใจว่าจะทำแค่สองคลิป ก็ยังมีพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเรียกร้องกันเข้ามา อยากจะได้เลขเด็ดไอ้ไข่ วันนี้ก็เลยจัดให้ตามคำขอครับ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ชอบแบบไหน ชอบสายพระหรือชอบแบบสายไอ้ไข่ ถูกใจท่านใดก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ไม่ถูกใจท่านใดก็ปล่อยผ่านเลยครับ ไม่ว่ากันครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เอามาฝากด้วยใจครับ ไม่เรียกร้องค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นครับ ผิดถูกก็ว่ากันไปครับพี่น้อง ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกอะไรครับ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สายมูหรือสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ลุ้นเลขไปด้วยกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขยายให้ดูชัดๆอีกสักหน่อยนะครับเลขสวยอยู่นะครับพี่น้อง ขึ้นมาชัดตัวดำเมี่ยมนะครับ ตัวแรกในสายตาผมดูแล้วเป็นเลขแปดครับพี่น้อง ตัวที่สองเป็นเลขเก้าครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สามกันต่อครับ ชมกันไปยาวๆครับพี่น้อง สวดกันเห็นเห็น ขอกันเห็นเห็น ถ่ายทำกันเห็นเห็น ไม่มีจกตาครับพี่น้อง ผิดถูกก็ว่ากันไปครับ ไม่มีหลอกลวงไม่มีจกตาครับพี่น้อง เอามาฝากด้วยใจ เอามาฝากกันฟรีๆครับ ไม่เรียกร้องค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ยังเป็นแฟนพันธุ์แท้สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ยังติดตามช่องมหา Channel อยู่ ยังไม่หนีหายกันไปไหน ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของผมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมเลขเด็ด มีโชคด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ก็ติดตามช่องมหา Channel ให้กำลังใจช่องมหา Channel แบบนี้ไปนานๆนะครับ อย่าเพิ่งหนีจากกันไปไหนนะครับ อยู่ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกช่วงเข้าพรรษา ยังไม่ค่อยมีงานบุญถ่ายทำงานบุญงานบวชรถแห่ต่างๆครับพี่น้อง ผมก็เลยมีเวลามาหาโชคลาภมามาฝากพี่น้องสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ งวดนี้จัดให้ตามคำขอเลยครับ ทำสามคลิปเลยครับ ตามที่ผมได้กล่าวมาเบื้องต้นครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆยังไม่ได้กดติดตามให้กำลังใจช่องมหา Chanel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมหา Chanel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อช่องมหา Chanel ทำเลขเด็ด มันก็จะได้แจ้งเตือนส่งตรงไปยังหน้าจอมือถือของท่าน ท่านก็จะได้รู้ได้เห็นก่อนใครและนำไปเสี่ยงโชคก่อนใคร โดยที่ท่านไม่ต้องออกไปแสวงหาเลขเด็ดที่ไหนครับ รอรับเลขเด็ดจากการแจ้งเตือนส่งตรงจากช่องมหา Chanel ได้เลยครับ ช่องมหา Chanel ก็มีเลขมาฝากอยู่เป็นประจำแทบจะทุกงวดครับ ผิดถูกก็ว่ากันไปครับพี่น้อง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกอะไรครับ ก็เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดมีสามคลิปครับ ชอบแบบไหนก็ ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เลขสวยมากครับพี่น้อง ในสายตาผมดูแล้วตัวแรกเป็นเลขแปดตัวที่สองเป็นเลขเก้า ตัวที่สามดูทรงแล้วน่าจะเป็นเลขแปดนะครับ งวดนี้มีหามครับพี่น้อง เลขขึ้นมาชัดมากครับตัวดำใหญ่เลยครับพี่น้องชัดมากครับ สวยด้วยครับพี่น้อง เป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์ครับในสายตาผมนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นเลขอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ในสายตาผมดูแล้ว สามตัวตรงๆก็ แปดเก้าแปดครับพี่น้องสวยมากครับ ตอนนี้เลขก็ขึ้นมาหมดแล้วตามที่พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงรับชมนี่นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจช่องมหา Chanel ก็ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามทุกท่านนะครับ ตอนนี้เลขก็ขึ้นมาหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องขอจบคลิป ลาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ